ลกแล้ว นะช่วงนี้มาพบกับ
ครับ คำร
คำรณมน
ณมนอีสาน
แล้วก็
จากนั้น
นั้นไม่ได้เพลงครับสำหรับพวงมาลัยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับศิลปินนักร้อง
พวงมาลัย ใช่ใช่
ท่านมาขอพวงมาลัยนักร้องท่านว่าท่านร่วมทำบุญกับนักร้องด้วย
คนละ 5 พวง 10 พวง
ครับ
นะครับเป็นกำลังใจ
กำลังใจแล้วก็
แล้วก็ได้ทำบุญ
ทำบุญด้วย
ได้ทำบุญ
ครับพัฒนาวัดบึงกระบากของเรา
นะครับ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันพัฒนาวัดบึงกระบากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ศาลาการเปลี่ยน
ครับ
หรือว่าจะเป็นอุโบสถ
งานนี้อยากจะให้ทำอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
อยากจะให้ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ
ราบรื่นราบรื่น เดี๋ยวหน่อยผมว่าราบรื่น
ครับ
ครับเพราะว่าหลวงพ่อเชียงแสนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็ ครับ
ครับ
ก็มานมัสการหลวงพ่อเชียงแสนด้วยปิดทอง
อ้าวพบกับนักร้องท่านต่อไปครับเดี๋ยวเราจะได้พบ
พบกับคำรณมนต์อีสานครับ นักร้องศิลปินสายบุญท่านหนึ่ง
คำรณมนต์อีสานปรบมือดังๆด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวขอคุยแป๊บหนึ่งนะครับ
พวงมาลัย 10 บาทนะครับ
ครับผม ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมบุญกับ วัดบึงกระบากนะครับผมก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
จากกรุงเทพนี่คนอย่างนี้หน้านี่คนกรุงเทพใช่ไหมหน้าแบบนี้
จากกรุงเทพจาก ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเจ้ามือชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวแล้วอยู่ที่ไหนครับคนกรุงเทพ
อยู่สมุทรปราการ
อ๋อ แสดงว่า
ครับผม
คนแถวสมุทรปราการเนาะ
ครับผมแล้ววันนี้ก็จริงๆมีเพลงใหม่สองเพลงที่ผมยังไม่เคยร้องที่ไหนเลย
ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยที่นี่เป็นแห่งแรก
ที่นี่เป็นที่แรกนะครับก็เป็นเพลงเกี่ยวกับแม่กับพ่อนะครับสองเพลง
ครับ
สุรพลนะไม่เคยเปิด
แม่ผู้บังเกิดเกล้าแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เป็นพ่อผู้บังเกิดเกล้าครับ
อ๋อ
เป็นเพลงที่แต่งเองทั้งสองเพลง
แต่งเองหมดเลย
ครับผม
เป็นอัจฉริยะ นักร้องอัจฉริยะแต่ว่ายังมีโอกาสดังนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสดัง
ครับผมโอ้
โอกาสดังมีมาก
ถ้าเปิดวอลลุ่มดังๆก็ดังดังเลย
ดังนะบัดนี้แหละอ้าวดัง
ครับผม
อ้าว
ก็ เอาเลยนะครับเพลงแรกนะครับ
เอาเลย เพลงแรก
แม่ผู้บังเกิดเกล้าครับ จะร้องถูกไหมเนาะ
มาลัยด้านนี้นะมาลัย10 บาทด้านนี้นะครับ ช่วยกันสนับสนุนวัดบึงกระบากด้วยนะฮะส่งเสริมนักร้อง
ใครนะใครเคยจูบแก้มฉัน ทุกวัน ก่อนนอน คอยพัดให้คลายร้อน ยามหิวคอยป้อนเมื่อครั้ง เยาว์วัย เธอสวยงามเปรียบปานนางฟ้า จุติลงมาปกป้อง ท้องไทย ขับกล่อม โยเปลแกว่งไกว อบอุ่นใจ เมื่ออยู่ในอ้อมกอดเธอ เธอนั้นหรือคือแม่ ผู้มีรักแท้มันคง เสมอ สิ่งใดในลา ไม่อาจมาเทียบเทียมเธอ ห่วงใยเสมอ รักลูกผูกพันชีวิต จน ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาว แม่ยังเฝ้าเบื่ออารี ยามลูกทุกข์แม่ทุกข์ทวี แม่เปรมปรี เมื่อยามเห็นลูกสุขใจ ขอบพระคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยสวยๆนะครับผม
เขาเจ้าแม่ตะเคียนทองเหรอนะ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร้องนะครับเพลงนี้นะครับ
นี่หางเครื่องหางเครื่อง สาธุ
แดนเซอร์ดูสุภาพเรียบร้อยนะครับ
นั้น
ถ้าจะคลานขึ้นเวที
คือแม่ ผู้มีรักแท้มันคง
คนละข้างที่หนูมาด้านนี้ข้างหนึ่งนะลูกมาด้านนี้นะหนูจ๋า
เสมอ สิ่งใดในล่า
น่ารักมากๆ
ไม่อาจมาเทียบเทียมเธอ ห่วงใยเสมอ รักลูกผูกพันชีวิต จน ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาว แม่ยังเฝ้าเอื้ออารี ยามลูกทุกข์แม่ทุกข์ทวี แม่เปรมปรี เมื่อยามเห็นลูกสุขใจ
มาลัยนะครับพวงละ10 บาทนะครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับ
เป็นกำลังใจศิลปินแล้วก็
กับเจ้าของมาลัยนะครับผม
ช่วยทางวัดด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับ
ครับผม นางรำรับมาลัยด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับร่วมทำบุญกันนะครับผม
โชคดีนะครับศิลปินตำรวจอีสานนะครับดังทางโซเชียลเลยนะ
ก็จะมีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ ใหม่ล่า